ลิงเขาสนุกแล้ว ดูหลังสวนเราสิ มันกระโดดไปกระโดดมาต้องตามส่องกล้องไปดูแล้ว เยอะเชียวมากันกี่ฝูงเนี่ย เอาเข้าไป อืมเอาเข้าไป มากันเต็มเลยทีนี้ อืม เอาเอาเข้าไป ดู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  เอาเอาเอา อืม เอาเอาลูกเล็กเด็กแดง เอาเอาเข้าไป เอาเอาเอา ไวยังกะลิงจริงๆ อืมเอาเข้าไป ไปไหนหมดแล้วเอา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  อยู่ไหนแล้วเนี่ย หนีไปไหนแล้วเนี่ย อืม อย่าให้พี่เจอนะ ถ้าพี่เจอ แล้ววิ่งหาพี่ พี่ก็วิ่งเหมือนกันแหละ ไปไหนหมดแล้วอะเนี่ย โอ้โห ไวยังกะลิงจริงด้วย หายไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้ โอเค โอเค เดี๋ยวตามหาที่อื่นต่อแล้วกัน